ทำความรู้สึกตัวในลมเยอะๆเด้อท่านพูดนะแล้วก็ทำความรู้สึกตัวในลมยาวแล้วก็ดึงลมยาวๆกั้นเอาไว้สักหน่อยนึงเหมือนไปเบรกเบรกความรู้สึกช่วงที่เบรกหรือกั้นน่ะมันจะมีความอึดอัดเราก็จะเห็นว่ามันอึดอัดแล้วเราก็คลายลมออกเมื่อคลายลมออกความอึดอัดขัดเคืองในในใจน่ะมันก็เบาลงแล้วก็ทำอยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างนี้เรื่อยๆเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงแล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นลมสั้นแต่สั้นในที่นี้ไม่ไม่ออกเสียงสั้นแบบรู้สึกว่ามันสั้นแล้วก็ลมปกติครูบาเนี่ยจะพยายามจับลมทำความรู้สึกตัวในลมช่วงแรกๆเนี่ยดึงลมยาวๆเนี่ยเมื่อร่างกายเนาะเริ่มเบาเราเห็นว่าร่างกายเบาลมก็จะเบาเนี่ยเห็นความเคลื่อนไหวของลมเบาๆเนี่ยมันจะมีตัวหนึ่งมันจะมีความชาความตึงตึงในศีรษะเนี่ยมันจะเริ่มตึงในศีรษะก่อนแล้วมันก็จะไหลลงมาที่ท้ายทอยมันก็จะชาเหมือนเราฉีดยาชาไปในตัวเราเห็นเทคนิคตัวนี้นี่แหละแค่นั่งดูลมเราสามารถจับลมได้มากขึ้นความคิดเนี่ยก็น้อยลงมันจะเบาบางลงเราสังเกตนะความคิดจะบางในช่วงนั้นแทบจะไม่มีเลยมีแต่น้อยมากยิ่งเรารู้สึกตัวในลมมากเท่าไหร่กำลังของสติเราก็รอบขึ้นเห็นได้ชัดขึ้นนี่แหละคือการพัฒนาเมื่อเราฝึกฝึกไปเรื่อยๆมันจะมีสภาวะสภาวะที่มันเกิดขึ้นในร่างกายเรามันไม่ปกติมันตึงมันเป็นหน่วงอยู่ข้างหลังนี่มันเป็นหน่วงตึงยืดอยู่เหมือนมันไม่สบายตัวเราก็สังเกตดูเอ๊ะมันเป็นอะไรเราก็พยายามจะเอาออกอยู่นะช่วงแรกๆเราเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เราเป็นนั้นเป็นสภาวะเราก็แค่ยอมรับ